ผลกระทบของโรคระบาดไวรัสโควิด สิ่งที่น่ากลัวกว่าโรคระบาดไวรัสโควิด ก็คือการระบาดของความกลัวและข่าวลือค่ะ วันนี้คนหลาย ๆ คนนะคะ ตกอยู่ในความวิตกกังวลเกินกว่าเหตุ ก็เพราะว่าความกลัวกับข่าวลวงค่ะ คนเนี่ยคิดไปแล้วนะคะว่า แค่คุณนั่งอยู่ใกล้กัน คุณก็สามารถติดโรคไวรัสโควิดได้ ซึ่งมันไม่ใช่ความจริงเลยค่ะ คุณรู้ไหมคะว่าการระบาดของไวรัสโควิดเนี่ยเกิดจากการที่มีคนจามรดหน้าคุณ หรือว่าไอจามแล้วมือเนี่ยติดเชื้อโรค แล้วเอาไปสัมผัสใบหน้า หรือไปสัมผัสสิ่งแวดล้อมรอบตัวค่ะ แล้วคุณไปจับต้องสิ่งนั้น แล้วก็เอามาสัมผัสหน้าหรือหยิบอาหารเข้าปากค่ะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญก็คือการที่มีความรู้ที่ถูกต้องค่ะ ว่าโรคระบาดนั้นน่ะมันไม่ได้ติดต่อผ่านการหายใจค่ะ วันนี้โค้ชอยู่ที่งานสัมมนานะคะ ที่ห้องข้างๆกันเนี่ยก็มีงานสัมมนา ทุกคนยังยินดีมาเรียนรู้ เพราะว่าตอนนี้คนที่มี mindset ในความก้าวหน้าเขารู้เลยว่ายิ่งมีวิกฤตเขายิ่งต้องพัฒนาตัวเอง เพราะว่าเขารอช้าไม่ได้แล้วนะคะ แต่สิ่งที่สำคัญก็คือคนที่พัฒนาตัวเองส่วนใหญ่ค่ะ เขาเสพข่าวที่เป็นข่าวความจริงค่ะ เขารู้วิธีการป้องกันนะคะ การล้างมือ การให้มือตัวเองสะอาดอยู่ตลอดเวลา การใส่แมสปิดปากในเวลาที่อยู่ในสถานที่ที่มีคนมากๆค่ะจำไว้นะคะ ไวรัสโรคระบาด แต่สิ่งสำคัญคือคุณต้องไม่หยุดใช้ชีวิตค่ะ เพราะการหยุดใช้ชีวิตและการหยุดพัฒนามันน่ากลัวกว่าทุกวิกฤตในชีวิตคุณค่ะ วันนี้โค้ชยูริฝากไว้แค่นี้ ถ้าเกิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ช่วยกด love กด like แล้วก็กดแชร์คลิปนี้ให้กับโค้ชด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้โค้ชไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย